สวัสดีครับ ผมเคยพูดถึงมาหลายครั้งแล้วว่า การที่จะถามอีกฝ่ายหนึ่งว่าคุณต้องการที่จะทำอะไรบางอย่างหรือไม่ ต้องขึ้นต้นว่า would you like ที่จะทำอะไรบางอย่าง หรือรับอะไรบางอย่าง หรืออาจจะถามว่า do you want ที่จะทำอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ Would you like หรือ do you want เช่นในร้านอาหารบริกรสามารถถามว่า Would you like another glass of wine คุณจะรับไวน์อีกสักแก้วหนึ่งไหมครับ Would you like another glass of wine แต่ผมขอเสนออีกวิธีหนึ่งที่น่าฟังดีนะครับ นั่นก็คือ Would you care for อะไรบางอย่าง Would you care for อะไรบางอย่าง อย่างเช่น Would you care for another glass of wine มีความหมายเช่นเดียวกับ Would you like another glass of wine สุภาพและรื่นหูพอๆกันนะครับ Would you care for another glass of wine อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ Would you care for some dessert คุณจะรับขนมหวานไหมครับ Would you care for some dessert หรือ Would you care for some ice cream คุณจะรับไอศครีมไหมครับ แม้แต่ Would you care for the bill ซึ่งมีความหมายว่าคุณจะให้คิดเงินเลยไหมครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน